Calling. I need something done. I thought of you.
อะเฮิมอืม อืม สูงใช้ได้แฮะ
โอ้ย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 หวัดดีพวก วู้ฮู้
โอ้ย แม่งเอ้ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเจอตัวแล้ว ไหนดูสิ อืม ใช่เฮียนี่แน่
เฮ้ งานงอกแล้ว
ให้ตายสิโผล่หัวออกมาสิโว้ย
<laughs>
อะไรอ่ะไพโลตรงนั้นมีสปาย
ดูเหมือนว่าฉันจะติดไฟนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
จะหนีไปไหนไหมฮะ ว้ายเฮ้ยหน่อยแก เตรียมตัวตายซะเถอะ
ย้อยเนี่ย
อีนี่ขอตอนแล้วเข้าสู่อ้าวยายไอ้
โอ้เฮ้ยโอ้ยทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
ตัดเห็น โอ้ดูดีนะเราอะ
พ่อมึงสิ
งานเขาแล้วโต ย่า อะไรอ่ะ
ฮะ
อืม อืมอาทัดเฮ้ย อืมไม่ใช่ หรือว่า
อะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย อืมโอ้ อืมก็ไม่ใกล้เคียง อืมก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ โอ้แม่เจ้าช่วยจอห์นสันแกเป็นคนอินเดียดีหว่างั้นไอ้นี่คืออะไร เงอะ ถ้าเกิดมึงจะมายุ่งกับเด็กกูมึงได้เจอดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่าก็มาดิครับเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ย
อ้อ
เฮ้ยอีนี่ชักติดใจเมียของแกแล้วอ่ะฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยกูไม่มีเมียเว้ยเพราะกูเป็นเกย์
เออ เฮ้ย
ฮ่าฮ่าปักดาบไว้หล่อเลย ไม่ได้ดิ
อ้าว
มันปัดทิ้งเฉยเลย
โอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ฮ่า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 ฝีมือของมึงเนี่ยโคตรห่วยเลยจะนายจ้าแล้วมึงคิดเหรอว่าจะชนะอีนี้ได้อีนี่เป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเก่งเรื่องดาบแค่ไหนแต่ไม่สู้ปืนใช่ไหมนี่แน่
สิบห้า
อืมเล่นขี้โกงดีว่าจะนายจ้าเขี่ยแม่งทิ้งเลย นั่นไงของรางวัลมาละ เมื่อไรจะถึงวะอ้อได้ละ เฮ้อ นี่มัน ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วและไม่มีอะไรสามารถแย่งไปจากฉันได้ มันช่าง perfect หมอครับ หมอ ขอบใจ ด้วยความยินดีสหายนายทำงานได้ดีมากท่านสุภาพบุรุษ บูยา
รีบไปได้แล้ว
อ๋อได้เลยสิ วันนี้เป็นวันที่ดีเนาะ
ในการฆ่ามึงจิกกี้มึงพูดอะไรนะ
เฮ้ยเปล่าไม่ได้พูด
<laughs> คิดเหรอว่าน่าจะหลอกฉันได้ฮะมาสู้กับมันลูกผู้ชายดีกว่า spy กำลังสปัง sentry ของฉัน แสบเหมือนกันนะเราเนี่ย
เฮีย
โอ้ ให้ตายสิดาบนั้นฉันซื้อมาแพงนะเว้ยก็ช่างหัวดาบมึงสิเว้ยเฮ้ยบุกแรงนะเราอะ
โอ้ โอ้โห
นี่เป็นวาระสุดท้ายที่แกจะได้เห็นฉัน และฉันก็จะอัดถั่วดำในให้กลายเป็นซุปถั่วดำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีทางหรอกทำไมนายไม่ลองหาเพื่อนนายดูล่ะฮ่าฮ่านี่เฮ้ยนี่
เออ โอ้ยเออโอ้โห
เออ เฮ้ย
เออ
โทรให้ตายสิฝีมือนายมีแค่นี้เองเหรอวะ ยังมีอีกเยอะ เฮ้ย ฮะยังไม่ตายเหรอเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เยอะเออเออ เออ ไหนดูสิได้อะไรโอ้เอาจริงดิอุ้ย โอ้มันเอาจริงเว้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
อ้า แกมันไอ้ขี้ขาด ย่า ทิ้งระเบิด เฮ้ยส้นตีนพิฆาต
เออ
ครั้งต่อไปแกต้องต้องฆ่าคนที่เทพก่อนนะ อืม
ใครมันพูดว่าตัวเองเก่งวะ
ย่านี่แหละ
เออ เออ
ชาวบ้านบางประจัน
ไอ้สัส
โทษทีมือพี่มันไวอะน้อง
มาทางนี้แล้วเจ๊
จ้าเจ๊ตามอยู่ เฮฟวี่มันมาแล้ว อีกระเทย อีนี่ใจ
ฮะ เจ๊ข้าใครก็ห้ามแตะ
ยิงได้สวยเฮฟวี่
อืมมันแน่อยู่แล้วเจ๊ อ้าวตามมาเร็ว
ว้าย
เฮ้ยมาไงเนี่ย
ตัวเฮีย
ฮะ อ้าฮ่าฮ่าฮ่าใครอยากจะเป่ายิงฉุบกับฉันไหม กูไงอย่างยิงยาวมากระเป๋ายิงชก อ้อฮ่าฮ่า
เล่นได้ดี
ฮ่า แกเก่งมากเก่งมากมากเลย แกให้ฉันงั้นเหรอ ใช่ ใช่
แน่
ใจนะ ใช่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 ก็แปะแซนด์วิชมาที่หน้ากูได้เลย
งั้น
เออ ยำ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 กูต้องการเพิ่มอีก ยำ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  ขออีกชิ้น อ้อ
พวกมันมาแล้ว
งั้นรอตรงนี้ก่อนนะ เจครับ เจ อีเจมาเร็วเร็วเร็วหมอ
ยำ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 ขอบใจเธอมากฉันกำลังจะไปแล้วจ้ะเฮฟวี่
เจมาเร็วเร็วแกรออยู่ตรงนี้เลยได้เลยได้เลย
ได้นะ
เยอะ มาเลยพวกระยำ
เฮ้ย ไอ้มาใหญ่เลย
<laughs>
นี่นะ เฮ้ย เฮฟวี่
อะอะไร
โอ้สวยแล้ว
เฮ้ยตายซะเถอะไอ้เด็กเปรต
เย้ย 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 โอ้ยเย้ย โอ้โอ้ คุณมาช่วย
โอ้ยฉันรู้สึกไม่ดีเลย
เฮฟวี่เกิดอะไรขึ้นกับนาย
ฉันรู้สึกมึนตึ้ม ผมคิดว่าผมป่วยว่ะหมอโอเคกูตายก็ได้
โอ้ยเชี่ย
โอ้
ตายเฉย
โอ้เฮ้ย
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยไปละ เฮ้ อย่างนี้มันต้องสั่งสอนซะหน่อยยากจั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 ก
กระดึบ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  นี่โชลีลาโชลีลาเดี๋ยวฉันเล่นอีกกระเทยนี่เอง
จากจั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 ก
ยายเออ
งั้นเหรอยายเฮ้ยนี่แน
เออ เออ โอ้ย
่ ก็สั่นเป็นละครังเลย
เออเออ เฮ้ย
เฮ้ย
กลับบ้านไปทำนมไป
เฮ้ยนี่ยังเป็นโควิดรู้ไหมเฮ้ย กาเล่นเด็กกูงั้นเหรอ
นี่แน่
โอ้ยโอ้โหนี่
เฮ้ยนี่ นี่แน่เฮ้ย
โอ้ ส้นตีนกระเท
อาเฮืออา
ย แอะ
อุ้ยตายเจ๊คงถีบแรงไปสินะ
โอ้โหกูนี่สตันเลย แต่มึงจะเจอนี่
ขอบคุณสำหรับอาวุธนะจ๊ะไอ้โง่
ตายละ
เฮ้ยนี่
เอาเฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้
เพลงหมัดกระเท
ยโอ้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 ยเออ
ย
เฮ้ยหมวกกันน็อกกูไม่มี อ้าวไม่ตีเราแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้น
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเออแม่งเอ้ย หนึ่งสองสามโอ้ดูเหมือนว่าสมองของเจ๊กำลังตกกระทบกระเทือน <laughs> โอ้ มันเป็นแบบนี้ไปได้ไงเนี่ยโอ้ต้องเป็นแซนด์วิชแน่นอนเลย
ต้องใช้แน่เลยอ่ะ เอ้ยไม่ได้การแล้วเสียงเริ่มหายแล้วเนี่ยเออ โอ้
ทีนี้เจ๊ก็รอดแล้วว้ายไม่รอดแล้วสินะ
ในโอกาสนี้แหละ เตรียมตัวบอกลาโลกเลยเลยเพราะฉันจะส่งแกขึ้นสวรรค์เออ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 กูตายก็ได้
ขอบคุณมากพ่อรูปหล่อ
ด้วยความยินดีคู่หู
ยี่ เยี่ยมไปเลย
อืมสุกซิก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 
สุกซิกสุกซิกสุกซิกเข้าใจป่ะ
โอเค
ดี กูเองก็ไม่เข้าใจ
อ๋อเมื่อไหร่พวกแม่งจะมาสักทีวะเนี่ยอ๋อย นาดี มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีเพื่อนที่แสนดี
เจ๊ครับแล้วเฮฟวี่อยู่ไหนล่ะ
เฮฟวี่ตายแล้ว
อ๋อใครเป็นคนฆ่าเฮฟวี่
ยังมีหน้าถามเนาะมึงอะ
เอออืม
แซนด์วิชของนายคงจะอร่อยน่าดูเนาะ
อืมถึงรู้ตอนนี้ก็สายไปแล้วเพราะกูจะฆ่ามึงแล้วก็ฆ่ามึงแล้วก็ฆ่ามึงอีกที
เออ นี่มันโคตรอึดอัดเลยเว้ยใช่แน่นอนล่ะ เอองั้นเรามาดวลปืนกันไหมท่านสุภาพบุรุษ เป็นความคิดที่ดีมากเลย แล้วยังไงต่อ
ด้วยความเคารพนะในฐานะที่ฉันเป็นแพทย์หมวกที่นายใส่อยู่โคตรไม่เข้ากับหน้ามึงเลยว่ะ
อืม อย่ามาล้อเลียนหมวกกู แน่จริงมึงอย่าลบสิอีกกระเทย
สปายนายมาอยู่ไหนมาเนี่ยแกควรจะมาถึงที่นี่ตั้งแต่สามสิบปีแรกแล้วนะ มึงมันมือสมัครเล่นไอเด็กน้อยไปลงนรกพร้อมกับสูตรราคาถูกของมึงซะ เออ
บางทียมบาลอาจจะฝังศพมึงไปพร้อมกับสูตรราคาถูกของมึงก็ได้ โอ้ได้โปรดละไอ้เหี้ยอ้วนอ้วนงั้นเหรอเหมือนมึงผอมตายละ ลุกข้าแล้วพี่ชายงั้นเหรอน้องชาย เออ
อย่าได้คิดดวลปืนกับพี่ดีกว่าไอ้น้อง
ไม่เงย อ้าว แต่ไม่เป็นไร กูจะสับมึงให้กลายเป็นชิ้นๆเลย งานกูก็จะสับมึงให้กลายเป็นแซลมอนเลย อะไรวะนั่นน่ะนั่นมันไม่ยุติธรรมเลยรู้ไหม โอ้ทำไมล่ะจะร้องไห้หาแม่งั้นเหรอ โอ้ตัวกูติดไฟตัวกูติดไฟโอ้ เออ มาช่วยได้ทันเว้ย ขอบใจได้มาก โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เดี๋ยวเราช่วยเองนี่นะเป็นไง
ยกให้สองนิ้วเลย
อ่ะฮะโอ้ยแม่งเว้ย อย่าโอ้ยลงไปเฮีย ได้รีบไปช่วยหมอก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะต้อนไว้ให้
อะไรนะ
รีบไปเร็วเข้า
เอาแม่งกูลืมไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเตรียมตัวบอกกลาหน้าโง่ๆของแกได้เลย
สปายช่วยด้วย
ช้าก่อนเราเจรจากันได้ใช่ไหม
ฮ่าไม่มีวันเว้ย ได้เวลาแล้วจากคนสวย
ไม่นะพ่อรูปหล่อ
เตรียมตัวหน้าแบนได้เลย
บาย บาย รีบตามไปสั่งสอนมันสิพวก ไอ้เชี่ยอ้วน
ไอ้รูตูด
ช่วยกูด้วย
กูกำลังจะไปหามึงแล้ว
ใครก็ได้
ตูดสวยนั่นเราอ่ะขออัดตูดหน่อยสิ
หมอแม่งจะอัดถั่วดำกู
ของรางวัลที่ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้กล่อง ไม่เป็นไร กูซื้อก็ได้ กูเปย์พอ ซื้อให้เด็กมันดูด้วยนี่แหละ ได้ละนี่ อะไรหนอ โอ้ โอ้
ฮ่าฮ่านี่มันโคตรทุเรศเลย
โอ้ ทุเรศมันพองสิ อืม
ยิงได้สวยจ้าทำได้ดีจ้า
ใส่แล้วเทพอืม
ยิงได้สวยจ้า
อืม
โอ้ย very good มากค่ะ
สาวดูอยู่อืม
โอ้ยผู้ชายหนู
จัดไป
สุดยอดค่ะ
เย้
สุดยอด ทำต่อไปลูก